อ่ะมื้อนี้ อ่าทำบุญบ้าน คุณแม่เสนนะครับเพิ่นได้ นิมนต์พระคุณเจ้ามาฉันภัตตาหารเพลอยู่นี่ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ พ่อบ้านของท่านที่ล้มหายตายจากคือพ่อเย็นนะครับ ได้เชิญเชิญได้อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าแล้วก็ได้เชิญเชิญพี่น้อง มาหลายๆนะครับอ่ะเบิ่งจากที่ต่างๆนะครับ อ่ะเบิ่งพี่น้องมาหลายนะครับ โอ้ท่านอดีตรองนายกประมวลก็มานะครับมื้อนี้ หน้าตาก็ยังบ่ค่อยเฒ่าเลยครับอยู่คือเก่าอยู่นะครับยังหนุ่มอยู่อ่ะ อ่ะพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็มาหลายนะครับ
บ่ไปหรอกสินอนอยู่นี่บ่นอนกัน
สการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่มารวมเป็น เจ้าภาพถวายกองพระสกุลถวายประทานเพล ถือว่าทุกคนทุกท่านก็สิได้ รับบุญรับกุศลนำกันเนาะครับเนาะ ในส่วนต่างๆที่พี่น้อง ได้ซอยเป็นจตุปัจจัยก็ดี เป็นการทำครัวเป็นการเฮ็ดอาหารเป็นการเตรียมสถานที่ก็ตามนะครับถือว่าทุกคนทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจกัน คิดว่า คุณพ่อวินัยคือสิ ไปสู่สุคติครับ